เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการ Weekly Invest จากบลจ. Asset Plus ค่ะ สัปดาห์นี้วันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2565 ค่ะ สำหรับภาพของตลาดหุ้นทั่วโลกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยออกมามีแนวโน้มชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยก็มีตัวเลข Service PMI นะคะ ออกมาล่าสุดเนี่ยก็กลับมาหดตัวนะคะ ตัวเลขบ้านต่างๆก็ออกมาไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็อย่างตัว Initial Jobless Claim เองเนี่ยก็ออกมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ทำให้ วีคที่ผ่านมาหรือว่าช่วงที่ผ่านมาเองเนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะโฟกัสไปที่ความเสี่ยงเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนะคะ แล้วก็ price in ว่าเศรษฐกิจน่าจะมีการชะลอตัวนะคะ ขณะที่ถ้าเรามาดูราคาน้ำมันนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาก็ปรับตัวลงด้วยนะคะ ต่ำกว่า 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ตลาดตีความได้ว่าเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าอาจจะชะลอความร้อนแรงลงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเศรษฐกิจที่ชะลอลงนะคะ แล้วก็เงินเฟ้อที่น่าจะชะลอตัวลงด้วยนะคะ ก็ทำให้ เฟดเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ตลาดก็คิดแบบนี้นะคะ โดยรอบนี้เนี่ยตลาดก็ price in ไปนะคะว่าเฟดจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75 basis point นะคะ ก็ต้องจับตาดูในสัปดาห์นี้นะคะ ขณะที่ผลประกอบการที่รายงานในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ไม่ได้ออกมาเลวร้ายอย่างที่คาดนะคะ ก็ทำให้ตลาดหุ้นมีการ rebound ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในวันศุกร์เนี่ยก็จะเห็นว่าตลาดหุ้นมีแรงกดดันนะคะ หลังผลประกอบการของ Snap ออกมามียอดขายรายไตรมาสที่อ่อนแอที่สุดนะคะ ก็ทำให้หุ้นของ Snap เนี่ย ลงไป 40% เลยนะคะ แล้วก็ลากหุ้นตัวอื่นใน Big Tech ตัวอื่นอย่างเช่น Meta นะคะ Alphabet ก็ปรับตัวลดลงตามมาด้วยนะคะ ถ้ามาดูตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ดาวโจนส์บวกไป 2% นะคะ S&P 500 บวก 2.5% NASDAQ บวกไป 3.3% นะคะ ฝั่งยุโรปนะคะ MSCI ยุโรปบวกไป 2.7% นะคะ ก็ยุโรปเนี่ยก็ทำจุดสูงสุดในรอบ 2 เดือนนะคะ แม้ว่า ECB จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยเผชิญความเสี่ยงเรื่องของ recession นะคะ ก็ทำให้ตลาดมองว่า การขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ ECB ถัดจากนี้เนี่ยอาจจะมีรูมที่จำกัดนะคะซึ่งหลังจากผลประชุม ECB ออกมาเนี่ยตลาดหุ้นยุโรปก็ดูเหมือนจะไม่ได้ตอบรับอะไรมากนะคะก็มีแค่หุ้นกลุ่มธนาคารยุโรปที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะจากการที่ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ติดลบแล้วก็ช่วยหนุนกำไรในส่วนของภาคธนาคารนะคะสำหรับในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวจะไปขอเล่าอีกทีในไฮไลท์ประจำสัปดาห์นะคะ นอกจากนี้ฝั่งของยุโรปเองก็มีปัจจัยบวกจากการที่รัสเซียเนี่ยกลับมาส่งก๊าซให้กับยุโรปผ่านท่อ Nord Stream 1 ด้วยนะคะก็ช่วยคลี่คลายสถานการณ์ด้านพลังงานให้กับยุโรปได้บางส่วนนะคะสำหรับประเด็นการเมืองของอิตาลีนะคะนายมาริโอ ดากีนายกอิตาลีก็มีการยื่นจดหมายลาออกกับประธานาธิบดีอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสนะคะเนื่องจากพรรครัฐบาลเนี่ยเกิดการแตกแยกกันอย่างหนักนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยประธานาธิบดีก็ขอให้คุณมาริโอ ดากีเนี่ยดำรงตำแหน่งรักษาการไปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งทั่วประเทศในวันที่ 25 กันยายนนะคะก็ทำให้ตลาดหุ้นอิตาลีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีความผันผวนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้ามาดูฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะคะก็จะเห็นว่าเป็นตลาดที่ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงทีเดียวในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะโดยนิกเกอิ 225 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.2% นะคะแล้วก็ในเดือนกรกฎาเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วกว่า 7% เลยนะคะก็ถือว่าเป็นตลาดที่ outperform ที่สุดในเดือนนี้เลยนะคะก็มีปัจจัยหนุนจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะคะแล้วก็ BOJ ที่ยังคงผ่อนคลายนะคะ ขณะที่ถ้าเราตามข่าวกันนะคะเราก็จะเห็นประเด็นเรื่องของจำนวนผู้ติดเชื้อในญี่ปุ่นที่เพิ่มขึ้นนะคะปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 รายต่อวันนะคะแต่ว่าตลาดก็อิกนอประเด็นนี้ไปนะคะสำหรับ BOJ นะคะสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประชุม BOJ นะคะก็ยังคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพิเศษนะคะโดยระบุว่านโยบายผ่อนคลายทางการเงินเนี่ยยังเป็นสิ่งจำเป็นแม้ว่าค่าเงินเยนจะอ่อนค่าแต่ระดับต่ำสุดในรอบ 24 ปีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สร้างความกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะคะแต่ BOJ ก็ระบุว่ายังไม่มีแนวคิดที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อเป็นการสกัดการอ่อนค่าของค่าเงินเยนนะคะ ส่วนจีนกับฮ่องกงนะคะก็ตลาดหุ้นจีนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังยืนได้นะคะแม้ว่าจะมีความกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดกับประเด็นในส่วนของภาคอสังหาที่คนซื้อบ้านเนี่ยเขาไม่ยอมจ่ายค่าผ่อนต่อสำหรับบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ CSI 300นะคะลงไปนิดหน่อย 0.2% นะคะหางเสงบวก 1.5% แล้วก็ MSCI China บวก 1.1% นะคะ ซึ่งวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยทางการจีนก็มีการออกมาตรการเพื่อที่จะลดความกังวลในภาคอสังหาลงนะคะ ก็มีการสั่งให้ธนาคารเนี่ยช่วยพวกบริษัทที่เป็น developer นะคะ เช่นการยืดระยะเวลาชำระหนี้ ขยายวงเงินกู้นะคะสำหรับโครงการที่ขาดสภาพคล่องนะคะ ก็จะได้มีเงินไปสร้างบ้านต่อนะคะ แล้วก็เตรียมออกมาตรการยกเลิกค่าธรรมเนียม กับคนที่หยุดผ่อนบ้านด้วยนะคะ เพื่อเป็นการลดความโกรธแค้นตรงนี้ลงก็น่าจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ความตึงเครียดในภาคอสังหาลงได้บ้างนะคะ ก็ทำให้ หุ้นพวกอสังหา developer ต่างๆเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงต้นสัปดาห์นะคะ ก็ ทำให้ตลาดหุ้นจีนในช่วงต้นสัปดาห์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ แล้วก็ทำให้ยังยืนได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูตลาดหุ้นอินเดียกันนะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.2% นะคะ ส่วนอาเซียนนะคะ MSCI อาเซียนปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.4% นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าดูรายประเทศเนี่ยก็บวกได้ทุกประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะสิงคโปร์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 4.7% นะคะ มาดูบ้านเราบ้างนะคะ Set Index ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.3% week on week นะคะ ปิดไปที่ 1,552 จุดนะคะ ก็เป็นการ rebound ตามตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ ส่วนงบกลุ่มธนาคารนะคะ ก็รายงานออกมาหมดแล้วนะคะกำไรออกมาตามคาดนะคะที่ 5.1 หมื่นล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยก็ขยายตัวได้ 0.6% นะคะ แล้วก็ถ้ามาดูรายปีหรือว่า year on year ก็ขยายตัวได้ 2.3% นะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลเกี่ยวกับผลประกอบการกลุ่มแบงก์ลงนะคะทำให้มีแรงซื้อกลับมาอยู่บ้างนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดก็มีความระมัดระวังการลงทุนนะคะ ก็รอดูผลประชุมเฟดในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ส่วนสัปดาห์นี้นะคะ ตลาดก็รอดูผลประกอบการในกลุ่ม Real Sector นะคะ ส่วน Volume เนี่ยก็น่าจะบางๆนะคะ เนื่องจากว่าสัปดาห์นี้ก็มีวันหยุด 2 วันในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ แล้วก็ตลาดก็รอดูเฟดด้วยนะคะ ในส่วนของ bond yield นะคะ ก็จะเห็นว่าทั้งตัวสั้นแล้วก็ตัวยาวเนี่ยปรับลดลงในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ภาพเนี่ยยังถูก weight ด้วยความกังวลเรื่องของ recession นะคะ จากตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่ออกมาชะลอตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็อย่างที่เรียนไปว่า PMI อะไรต่างๆ ก็ออกมาไม่ดีนะคะ ก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาในส่วนของพันธบัตรสหรัฐนะคะ 2 ปีนะคะ ปัจจุบันอยู่ที่ 2.97% นะคะ แล้วก็ตัว 10 ปีเนี่ยอยู่ที่ 2.75% ก็ต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์นะคะ ถ้ามาดูราย sector นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นหมดนะคะ ยกเว้นในส่วนของ telecom ที่ปรับตัวลดลงนะคะ กลุ่มที่ปรับตัวขึ้นได้ดีใน week นี้นะคะ ก็คือ consumer discretionary นะคะ industrial technology นะคะ ขณะที่กลุ่ม defensive อย่าง healthcare utility consumer staple เนี่ยเป็นกลุ่มที่ปรับตัวขึ้นได้แต่ว่า underperform นะคะ ส่วนราคาน้ำมัน WTI วีคที่ผ่านมานะคะ ปรับตัวลดลง 3% ปิดไปที่ 95 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ถูกกดดันทั้งฝั่งของ demand แล้วก็ supply เลยนะคะ โดยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยที่ออกมาชะลอตัวลงเห็นได้ชัดก็ทำให้เกิดความกังวลว่าอุปสงค์น้ำมันจะชะลอตัวลงลดลงหรือเปล่านะคะ ในขณะที่ฝั่งของ supply เนี่ยก็ดูจะคลายความกังวลลงนะคะ จากการที่รัสเซียเขากลับมาส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปผ่านท่อ Nord Stream 1 นะคะ ส่วนทองคำนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.4% week on week นะคะ ก็ได้อานิสงส์จากดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงใน week ที่ผ่านมานะคะ ส่วน Bitcoin นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นแรงถึง 8% ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคา Bitcoin ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะคะ มี อยู่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ถูกเทขายหลังจากที่เทสลาเนี่ยเขามีการ ขาย Bitcoin ออกมานะคะ 75% ของทั้งหมดเลยนะคะ ก็เกิดจากปัญหาในเรื่องของสภาพคล่อง หลังจากโรงงานในเซี่ยงไฮ้เนี่ยถูกปิด เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานนะคะ ก็ทำให้เทสลาเนี่ยตัดสินใจที่จะขายตัว Bitcoin ออกมา เพื่อที่จะถือสภาพคล่องในมือนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะคุณอีลอน มัสก์เนี่ยก็บอกว่ามีแนวโน้มที่จะกลับมาเพิ่มการถือครอง Bitcoin ในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าที่ขายออกไปเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าการล็อกดาวน์ของจีนเนี่ยจะบรรเทาลงเมื่อไหร่นะคะ ส่วน Dollar Index นะคะอ่อนค่าลง 1.2% ใน week ที่ผ่านมานะคะ ก็หลังจากที่ ECB เนี่ยเริ่มมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ตลาดเองก็มองว่า inflation หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยอาจจะไม่ได้เร่งตัวมากในระยะข้างหน้า ซึ่งอาจจะทำให้เฟดเนี่ยลดความ hawkish ลงนะคะ สำหรับประเด็นสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกันเรื่องของงบนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงที่ กำลังประกาศงบสำหรับฝั่งของสหรัฐนะ สำหรับกลุ่มธนาคารนะคะ ก็ประกาศออกมาหมดแล้วนะคะ ออกมาค่อนข้าง mix นะคะ อย่าง Citigroup แล้วก็ Goldman Sachs เนี่ยรายงานผลประกอบการดีกว่าที่ตลาดคาดทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะคะ จากการเติบโตของธุรกิจซื้อขายสินทรัพย์นะคะ หรือว่าในส่วนของ Trading นะคะ ส่วน Bank of America นะคะ มีผลประกอบการที่ดีกว่าคาดจากรายได้ในการปล่อยสินเชื่อสูงขึ้นนะคะ ขณะที่ธนาคารที่เป็นวาณิชธนกิจอื่นๆนะคะ มีการรายงานรายได้ที่ต่ำกว่าคาดนะคะ อย่างเช่น JP Morgan แล้วก็ Wells Fargo นะคะ ก็เป็นปัญหาในเรื่องของสินเชื่อที่ไร้คุณภาพนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เราจะเห็นว่า หุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยตลาดก็มีมุมมองที่ค่อนข้างแย่กับงบในไตรมาส 2 นี้นะคะ พองบบางตัวเนี่ยออกมาดีก็เลยไม่ได้เป็นปัจจัยที่กดดันตลาดนะคะ ประกอบกับ guidance ของผู้บริหารหลายแห่งก็มองว่า ไตรมาสที่แย่ที่สุดเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วนะคะ อย่างเช่น CEO ของ JP Morgan เขาก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังเติบโตได้ดีทั้งในตลาดแรงงานแล้วก็การบริโภคภาคเอกชนนะคะ ส่วนของ Citigroup เนี่ยเขาก็มองว่า มีปัจจุบันเนี่ยมีข้อมูลเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่จะชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังเข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ ซึ่งเขามองว่าภาวะถดถอยเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นใน 2 ปีข้างหน้า และถ้าหากเกิดขึ้นก็ไม่น่าจะถึงขั้นรุนแรงนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญเลยนะคะ จะมีการรายงานงบของบริษัทจดทะเบียนใน S&P 500 เนี่ยกว่า 50% ของ Market Cap เลย โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเวทน้ำหนักในดัชนีเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าหากว่าผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดนะคะ ก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความมั่นใจต่อสภาวะเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแรงหนุนให้ตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากวีคที่แล้วได้นะคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าหากผลประกอบการออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ก็อาจจะเป็นแรงกดดันท่ามกลางตลาดที่จับตาดูผลประชุมเฟดอยู่นะคะ นอกจากในเรื่องของผลประกอบการแล้วนะคะ ก็ยังต้องติดตามด้วยว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีมุมมองหรือว่า forward looking ยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะมุมมองต่อค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งกระทบต่อบริษัทที่เป็นmultinational company นะคะ ซึ่งกว่า 40% ของบริษัทใน S&P 500 เนี่ยมีรายได้จากต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ รวมถึงติดตามมุมมองต่อเรื่องของเงินเฟ้อ แล้วก็ปัญหาใน supply chain ด้วยนะคะ คาดว่ากำไรของบริษัทในดัชนี S&P 500 นะคะ ในไตรมาส 2 เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6.2% นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์ก็มีการ revise ขึ้นมาจากวีคที่แล้วที่ 5.6% นะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนมุมมองของนักวิเคราะห์ที่ดีขึ้นต่อผลประกอบการในไตรมาสนี้นะคะ สำหรับไฮไลท์ถัดมานะคะ ก็เป็นการประชุม ECB นะคะ ประชุม ECB ครั้งที่ผ่านมานะคะ ECB ก็เซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย deposit rate เนี่ย 50 basis point นะคะ มาอยู่ที่ 0% นะคะ ส่วนอัตราดอกเบี้ยตัวอื่นๆเนี่ยก็มีการปรับขึ้นด้วย 50 basis point นะคะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดคาดว่า ECB เนี่ยน่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในรอบนี้เพียงแค่ 25 basis point นะคะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ ECB เนี่ยเคยส่งสัญญาณไว้ในการประชุมรอบก่อนก็คือเดือนมิถุนายนนะคะ โดย ECB เนี่ยมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึง 50 basis point เพื่อเป็นการบรรเทาเงินเฟ้อที่เร่งตัวนะคะ ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 8.6% เลยสำหรับยุโรปนะคะ ทั้งนี้นะคะ ECB เนี่ยก็ไม่ได้มีการเปิดเผยถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งหน้านะคะ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าก็มองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีความเหมาะสมนะคะ โดยการตัดสินใจว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับการประชุมในแต่ละครั้งเลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นอยู่กับพัฒนาการของตัวเลขเศรษฐกิจในขณะนั้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ECB ก็ยังมีการเปิดเผยถึงเครื่องมือใหม่นะคะ ชื่อว่า TPI หรือว่า Transmission Protection Instrument นะคะ โดยจะเป็นการซื้อพันธบัตรโดยไม่จำกัดวงเงินนะคะ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อคงสภาพต้นทุนการกู้ยืมในประเทศที่มีหนี้สูงนะคะ เช่นอิตาลีแล้วก็กรีซเป็นต้นนะคะ โดยภายใต้กลไกของ TPI นะคะ ก็จะทำให้ ECB เนี่ยสามารถที่จะเข้าซื้อพันธบัตรจากประเทศที่มีหนี้สูงๆเป็นจำนวนมากได้นะคะ เช่นอิตาลีเนี่ย หรือว่ากรีซเป็นต้นนะคะ เพื่อเป็นการกดดันไม่ให้ ผลตอบแทนของพันธบัตรประเทศเหล่านี้เนี่ยสูงจนเกินไปนะคะ ก็เป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกนะคะ สำหรับการประชุม ECB ครั้งหน้านะคะ ก็จะมีขึ้นในวันที่ 8 กันยายนนะคะ ซึ่งเป็นรอบที่ ECB ก็จะมีการเปิดเผยคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจใหม่ด้วยนะคะ เรามองว่ายังมีโอกาสนะคะที่ ECB เนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 50 basis point นะคะ จากเงินเฟ้อที่ยังมีโอกาสเร่งตัวนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ตลาดก็มองว่า ECB เนี่ยมีรูมที่จำกัดในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ เนื่องจากเศรษฐกิจที่กำลังเจอกับความเสี่ยงด้านของวิกฤตพลังงานนะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ recession ด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ อย่างตัวเลขบ้านเนี่ยก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ทั้งดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านนะคะ ยอดขายบ้านมือสอง ยอดขายบ้านใหม่ต่างๆนะคะ ส่วน PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ออกมาลดลงจากเดือนก่อน แต่ว่าก็ยังสูงกว่าคาดนะคะ ส่วน Service PMI เบื้องต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ออกมาหดตัวนะคะ ส่วน Initial Jobless Claim นะคะ ก็ออกมาเพิ่มขึ้นต่อเนื่องแล้วก็มากกว่าคาดด้วยนะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปนะคะ มีตัวเลขเงินเฟ้อเดือนมิถุนายนนะคะ ออกมาอยู่ที่ 8.6% year on year นะคะ ก็สูงกว่าเป้าของ ECB ที่ 2% มากนะคะ ส่วน PMI ภาคการผลิตเบื้องต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ออกมาลดลงต่ำกว่าคาด แล้วก็ออกมาอยู่ในโซนที่หดตัวด้วยนะคะ ส่วน Service PMI เบื้องต้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ออกมาไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะคะ ออกมาชะลอตัวลง ส่วนฝั่งของจีนนะคะ ก็มีตัวอัตราดอกเบี้ย Loan Prime Rate นะคะ PBOC ก็ยังคงไว้เช่นเดิมทั้งในส่วนของอายุ 1 ปีแล้วก็ 5 ปีนะคะ ส่วนญี่ปุ่นนะคะมีตัวเลขนำเข้าส่งออกนะคะ ส่งออกเนี่ยก็ออกมาดีกว่าคาดแล้วก็ดีกว่าเดือนก่อนนะคะ ส่วนตัวเลข Import นะคะก็ออกมาสูงกว่าคาดแต่ว่าก็ต่ำกว่าเดือนก่อนเล็กน้อยนะคะ ส่วนเงินเฟ้อนะคะCPI ของญี่ปุ่นเนี่ยตัว Core CPI ออกมาสูงสุดในรอบ 7 ปีเลยนะคะ สูงกว่าเป้า BOJ ที่ 2% ติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 นะคะ ส่วน PMI ภาคการผลิตแล้วก็ Service PMI ของญี่ปุ่นนะคะ ออกมาชะลอตัวลงแล้วก็ต่ำกว่าคาดนะคะ สำหรับปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาในสัปดาห์นี้นะคะ วันที่ 16 ก็จะมีรายงานประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจจาก IMF นะคะ ถัดมาก็จะเป็นการประชุมเฟดนะคะ ก็อย่างที่ได้เรียนไปว่าปัจจุบันเนี่ยตลาด price in นะคะว่าเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย 75 basis point นะคะ ถ้าหากว่าขึ้นมากกว่านั้นเนี่ยก็อาจจะ impact ตลาดได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ต้องจับตาถ้อยแถลงของคุณพาเวลหลังจากนั้นด้วยว่าจะมีมุมมองต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งถัดไปอย่างไรบ้างนะคะ ถัดมานะคะก็จะมี earning ของสหรัฐนะคะ ก็ 50% ที่จะประกาศในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ได้แก่ Apple Microsoft Alphabet แล้วก็ Meta นะคะ ซึ่ง 4 ตัวนี้เนี่ยก็คิดเป็น 20% ของ Market Cap ของ S&P 500 เลยนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญเลยก็คือ GDP ไตรมาส 2 ของสหรัฐนะคะ ซึ่งตลาดเนี่ยคาดไว้อยู่แล้วว่าจะหดตัวนะคะ ถ้าหดตัวเนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็น sign ของ recession ทันทีนะคะ ก็รอดูว่าจะหดตัวมากหรือน้อยกว่าที่ตลาดคาดนะคะ หรือว่าจะออกมาเซอร์ไพรส์ขยายตัวได้นะคะ สุดท้ายนะคะก็จะมีการพูดคุยระหว่างคุณไบเดนแล้วก็สีจิ้นผิงภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้นอกเหนือจาก GDP ของสหรัฐนะคะ ก็จะมีตัวเลข Core PCE ของสหรัฐในวันศุกร์นะคะ รวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค U of Michigan ในวันศุกร์เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนฝั่งของยุโรปนะคะ ก็จะมีตัวเลข GDP ไตรมาส 2 เบื้องต้นนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อ CPI นะคะ เดือนกรกฎาคม แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีตัวเลข Retail Sale นะคะ เดือนมิถุนายน แล้วก็ตัวเลข Industrial Production นะคะ ในวันศุกร์นะคะ สำหรับกองทุนแนะนำนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำเช่นเดิมนะคะ ในส่วนของ Accumulate Buy นะคะ ปัจจุบันเราก็แนะนำด้วยกัน 2 กองทุนนะคะ ก็คือ ASP Evo China แล้วก็ ASP Power นะคะสำหรับ ASP Evo China นะคะ เราก็คิดว่าสำหรับจีนเนี่ยน่าจะยังไม่มีการล็อกดาวน์นะคะ ขณะที่หุ้นกลุ่ม Reopening ของจีนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ปรับตัวลงมากนะคะ ส่วนกองทุนเรานะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นหุ้นในกลุ่ม New Economy นะคะ ไม่ได้มีในส่วนของภาคอสังหาหรือว่าธนาคารนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าตอนนี้เนี่ยตลาดก็รอทางการจีนนะคะ ถ้าหากว่ามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเนี่ยก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับตลาดได้นะคะ ซึ่งหลายๆเจ้าตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังชื่นชอบตลาดหุ้นจีนนะคะ แล้วก็คิดว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะ bottom ไปแล้วนะคะ แล้วก็มี hope ในส่วนของการ reopening ที่จะตามมาในอนาคตนะคะ ซึ่ง Bloomberg ก็คาดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นตัวต่อเนื่องในครึ่งปีหลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าจังหวะที่ตลาดหุ้นจีนเนี่ยมีการย่อตัวมาในเดือนนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาสที่เริ่มทยอยสะสมหุ้นจีนได้อีกครั้งนะคะ ถัดมานะคะ ASP Power นะคะ ปัจจุบันเนี่ยกองทุนก็มีการเพิ่มสัดส่วนหุ้นในกลุ่มของ China Clean Energy แล้วก็ EV and Battery เข้าไปนะคะ ซึ่ง 2 กลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะคะ แล้วก็ยังเป็นกลุ่มที่ทางการจีนเนี่ยให้การ support มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถัดมาในกลุ่มของ Trading Buy นะคะ ปัจจุบันเราก็แนะนำการลงทุนใน SPJSC นะคะ ซึ่งอย่างที่เรียนไปว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นเดือนนี้เนี่ยก็ perform ได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งกองทุน SPJSC ของเราเนี่ยก็ outperform ตลาดนะคะ เรามองว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังมีปัจจัยหนุนจากค่าเงินเยนที่อ่อนค่านะคะ รวมถึงนโยบายการเงินที่ยังผ่อนคลายของ BOJ ด้วยนะคะ แล้วก็มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่กำลังจะตามมาหลังจากการเลือกตั้งที่ผ่านพ้นไปนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการ Weekly Invest ประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารอัปเดตเทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02 672 1111